พวกผมได้รับออเดอร์ครับ ต้องไปส่งข้าวให้กับผี
น่ากลัวขนาดเนี้ย ทิปไม่เยอะใครจะมาวะ
มึงอย่าทำเป็นเล่นไป ที่นี่อยู่ใน list กะโหลกควายกูเลยนะเว้ย
มึงแอบมีชู้ใช่ไหมมึงคิดว่ากูโง่หรือไง
ไม่นะ
เฮียอย่าเสียงดังไปผีมันยังไม่รู้ตัวว่าตายถ้าเราเสียงดังเกินจนเกิดแรงสั่นสะเทือนมากพอมันจะรู้ตัวได้ คุณเอาอาหารมาส่ง
ค่ะ
เราซื้อชานมไข่มุกมาฝากเราซื้อขนมจีบมาฝาก
จีบปะเนี่ย
จีบทั้งวัน
นัท ได้ยินไหม
พาย
ฮะผู้หญิงที่มึงชอบเป็นผี
ผมอยากเจอพายอีกสักครั้งอะ
การมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นต้องใช้น้ำตาศพป้ายตา
พายอยากให้นัทช่วยพาย
GPS มันปักหมุดให้เองอีกแล้วนะ นะเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอหน้าตัวเองหน้ากูเองอยู่ตรงธาตุ
ที่นี่แน่เหรอนะ
ที่นี่แหละ
เตรียมตัวรับความบันเทิงได้เลยครับ มาเลย
รีบไปนะนัท
นัทจะช่วยพายเอง
ไอ้ยอด